วัฏจักรของมนุษย์เนี่ยมีอยู่ 4 อย่างก็คือเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมครับ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า หุ้นก็มีวัฏจักรเหมือนกัน ถูกแบ่งเป็น 4 ช่วงก็คือ เพิกเฉย วิ่งฉิว อิ่มตัว และตกต่ำนะครับ โดยหุ้นบางตัวเนี่ยอาจจะผ่านช่วงตกต่ำไปได้ แล้วมันก็กลับไปอยู่ในช่วงเพิกเฉยใหม่ ก็คือเมื่อมันตกลงมาแล้วเนี่ย มันก็ทำการอยู่ที่เดิมไม่มีการขยับราคาใด ๆ อีกเลย แล้วมันก็อาจจะกลับขึ้นไปอยู่ในวังวนใหม่ก็คือวิ่งฉิวขึ้นอีกรอบหนึ่งได้นะครับ ก็คือวนเข้าไปอยู่ในวัฏจักรเดิมได้ หรือบางตัวเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงตกต่ำแล้ว แล้วมันก็ตกลงไปอีกจนหุ้นเจ๊งไปเลย แล้วก็ต้องออกจากตลาดไป อันนี้ต้องระวังนะครับ ทีนี้มารู้จักกันว่า ทั้ง 4 ช่วงเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ช่วงที่ 1 ก็คือช่วงเพิกเฉย หรือก็คือเป็นช่วงที่ราคาเนี่ยมันดำผุดดำว่าย จะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ต้องทิ้งลงมา พอทิ้งลงไปมันก็วิ่งขึ้นไปใหม่ กลายเป็นว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยราคามันแทบจะสวิงอยู่ในกรอบเลย และก็ไม่มี volume ที่สูงหรือของกองทุนเนี่ยเข้ามา support ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปไม่ได้นะครับ ช่วงที่ 2 ก็คือช่วงวิ่งฉิว หรือก็คือเป็นช่วงเดียวที่เราเนี่ยจะสามารถทำกำไรในหุ้นได้ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราจะทำการเก็งกำไรได้นั่นเอง แต่ทีนี้หลายคนไม่กล้าที่จะซื้อหุ้นในช่วงนี้นะครับ เพราะรู้สึกว่าราคาหุ้นเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปเยอะมากแล้ว แล้วก็ไม่กล้าซื้อเพราะว่ากลัวจะติดดอย หรือว่ารู้สึกว่าหุ้นมันแพงมาก ช่วงที่ 3 ก็คือช่วงที่หุ้นกำลังอิ่มตัวนะครับ บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หุ้นกำลังพักตัวเป็นจุดเข้าซื้อของหุ้นนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วหุ้นนั้นอาจจะอยู่ในช่วงของการอิ่มตัว และก็เป็นจุดเริ่มต้นของการถล่มราคาลงมานะครับ โดยการสังเกตได้ว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยอาจจะมี volume ของการขายมากกว่า volume ของการซื้อนะครับ ตรงนี้เป็นสัญญาณที่เห็นได้ชัดเจนพอสมควรเลยทีเดียว และเมื่อเราเห็นสัญญาณว่าหุ้นตัวนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ 3 หรือช่วงอิ่มตัวแล้วเนี่ย ก็จะเป็นสัญญาณที่บอกกับเราว่าเราควรที่จะต้องขายหุ้นตัวนี้ออกจากพอร์ตให้หมดแล้ว ช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงที่ 4 ก็คือช่วงตกต่ำหรือเป็นช่วงที่หุ้นนั้นเนี่ยตกลงมาถึง 50-80% เลยก็มีนะครับ คือเป็นช่วงที่จะทำให้เราเนี่ยขาดทุนได้มากที่สุดเลย และเป็นช่วงที่เราควรจะหลีกเลี่ยงหุ้นตัวนั้นมากที่สุดนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือนักลงทุนมือใหม่หลายๆคนเนี่ยมักจะไปติดกับดักตรงนี้ว่าเฮ้ยหุ้นมันเคยขึ้นไปมากขนาดนั้น แล้วพอมันตกลงมา 50% แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราซื้อตอนนี้มันกลับไปที่เดิม เราจะได้กำไร 100% เลย โอ้โหกำไรง่ายๆเลยใช่ไหม แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยหุ้นนั้นมันอาจจะกำลังอยู่ในช่วงตกต่ำแล้วนะครับ อาจจะไม่ใช่อาจจะแล้วมันอยู่ในช่วงตกต่ำไปแล้วล่ะ และคือถ้าเกิดเราไปซื้อตอนนั้นเนี่ย ตอนที่เราคิดว่าหุ้นนี้มันกำลังถูกแล้วเนี่ย มันอาจจะยังถูกลงไปได้อีก แล้วมันก็อาจจะหายไปจากตลาดหุ้นเลย ก็คือเงินทั้งก้อนที่เราลงไปเนี่ย มันหายไปหมดเลยนะครับ ซึ่งถือว่ามันอันตรายมากทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือ อย่าซื้อหุ้นที่อยู่ในช่วงที่ 4 หรือว่าช่วงตกต่ำนะครับ ถ้าเกิดมันตกลงมาแบบ 50% แล้วเนี่ยแสดงว่าหุ้นตัวนั้นอาจจะไม่ดีเสมอไปแล้วนะครับ สรุปสิ่งที่ได้จากวันนี้ก็คือจงซื้อหุ้นที่อยู่ในช่วงที่ 2 และควรที่จะหลีกเลี่ยงหุ้นที่อยู่ในช่วงที่ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะดูว่าหุ้นนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงไหนของวัฏจักรก่อนที่เราจะซื้อหุ้นนะครับ สามารถติดตามผม InvestorSoul ได้ทุกวันพุธและวันศุกร์นะครับ ถ้าใครดูทาง Facebook ฝากกดไลค์กด Follow ด้วย และถ้าเกิดใครดูทาง YouTube ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการลงทุนหุ้นอเมริกานะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ถ้าผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ